สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ส่องดูคุณทุกเวลา ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ส่องดูคุณทุกเวลา จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ส่องดูคุณทุกเวลา ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ส่องดูคุณทุกเวลา เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร King of Cups The Sun เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่มีความแตกต่างทางด้านวัยกับคุณนะคะ อาจจะอ่อนกว่าหรือว่าอายุมากกว่าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีสถานะทางสังคมที่สูงกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่คิดถึงคุณตลอดเวลา และส่องดูคุณทางสื่อโซเชียลทุกเวลานะคะ ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นมีโอกาส สามไม้เท้า สิบถ้วย และสองถ้วย อาจจะเป็นไปได้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีการคุยกันแล้วหรือว่ามีการได้พบเจอกันแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจกำลังติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ แต่ด้วยที่ว่าเป็นแรงดึงดูดระหว่างกันและกันนะคะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ มีความรัก มีความอยากที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่ามีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะคะ และอยากจะสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบด้วยกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะหลับหรือตื่นนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นก็คิดถึงแต่คุณนะคะ เห็นไหมคะ หัวใจเต็มไปด้วยดอกกุหลาบโอบกอด ความรักไว้ทั้งหมดพร้อมที่จะ นำมามอบให้คุณ แต่ด้วยช่วงระยะเวลานี้ อาจจะมีกรณีที่ว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อยู่ห่างกันอยู่ไกลกันนะคะ มีพระอาทิตย์ดวงเดียวกัน แต่อยู่คนละขอบฟ้าหรือว่าอยู่คนละสถานที่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลหรือว่ารักที่ต้องห่างไกลกันช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่เป็นการห่างไกลที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดแห่งความรัก แรงดึงดูดแห่งความคิดถึง และแรงดึงดูด ของความมหัศจรรย์ในเรื่องของรักที่ต่างฝ่ายต่างมีให้กันค่ะ เรามาฟังความรู้สึกของคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น หรือว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นความในใจที่มีระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันนะคะ ได้ไพ่คนกำลังแสดงเงินตราอยู่ในมือนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นช่วงระยะเวลานี้ที่อาจจะต้องห่างไกลจากคุณ แต่มีความคิดถึงคุณส่องดูคุณนะคะ อยู่ในช่วงระยะเวลาของการเก็บหอมรอมริบ สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะนำกลับมา มอบให้กับคุณ หรือเพื่อที่จะสร้างฐานะที่มั่นคงกับคุณนะคะ ได้ไพ่คนในครอบครัวกำลังเล่นกีตาร์ด้วยกันนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นที่คิดถึงคุณนะคะ อยากจะกลับมามีช่วงโมเมนต์ที่ใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกับคุณค่ะ อาจจะเป็นการเล่นดนตรี การคุยกัน หรือว่าการสอนสิ่งต่างๆ ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคุณก็ได้นะคะ ได้ไพ่รูปเงินเป็นปึกเลยค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคุณ มีเงินมีทองและมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายให้กับคุณนะคะ ได้ไพ่รูปคนนั่งรออยู่ท่าเรือนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ รอด้วยความดีใจที่จะเดินทางกลับเข้ามาหาคุณนะคะ ได้ไพ่รูปคนสามคนกำลังยืน ด้วยท่าทางมีพิรุธนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเป็นรักทางไกลเป็นรักที่ห่างกันนะคะ แต่เขาหรือเธอคนนั้นจะไม่ทำอะไรให้มีพิรุธกับคุณ จะมีความจริงใจกับคุณ และมีความซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวค่ะ ข้อความสุดท้ายหรือว่าไพ่ใบสุดท้ายเรามาดูกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าความห่างไกลหรือความแตกต่างเรื่องวัยนะคะทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวหวาดวิตกนะคะ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าเขาจะเหมือนเสื้อคลุมฝน จะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยป้องกันภัยไม่ให้คุณมีความบาดเจ็บ หรือว่าคุณมีความวิตกกังวลค่ะ เขาพร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพายุร้ายหรือว่าฝันร้ายหรือว่าสิ่งที่ ทำให้คุณหวาดกลัวเขาหรือเธอคนนั้นจะคอยปกป้องและดูแลคุณด้วยความรู้สึกที่รัก และคิดถึงคุณและส่องดูคุณความเป็นไปว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าคุณเจอปัญหาหรือว่าคุณมีอะไรที่ไม่สบายใจเขาหรือเธอคนนั้นก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากน้องชามกันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ น้องชามขึ้นสัญลักษณ์รูปม้ากำลังวิ่ง ตัวอักษร Z ตัวอักษร J รูปเด็ก และรูปนกยูงนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นที่คิดถึงคุณอยู่ และส่องดูคุณทุกเวลานะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วง time zone หรือว่ามีระยะเวลาที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่ในโซนช่วงของวัยที่มีความแตกต่างกับคุณ อาจจะเป็นคนต่างวัย หรือว่าอยู่ในโซนของคนที่ มีเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมแตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ แต่เขาจะทำให้คุณมีความสุขค่ะ ตัว J ก็หมายถึงจอยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงระยะเวลานี้เขาอาจจะมี ระยะทางที่ห่างไกลจากคุณก็ได้นะคะ แต่เขาจะ take action จะ take ความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงกับคุณนะคะ เพราะว่าจิตใจของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คิดที่จะสร้างครอบครัวร่วมกับคุณ คิดที่จะ สร้างหลักฐานกับคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีโอกาสได้เพิ่มสมาชิกใหม่ๆ หรือว่ามีเด็กขึ้นมาใหม่ภายในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเตรียมของขวัญของฝาก เครื่องประดับที่มีความสง่างาม มีความสวยงามนะคะ แวววาวแพรวพราวเหมือนกับนกยูงนำมามอบให้กับคุณก็ได้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่คิดถึงคุณอยู่ เขาส่องดูคุณ เพราะว่าความคิดถึงและความรักค่ะ เขาหรือคุณหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ ราศีธนู ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ และราศีกันก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร D N I R A B T O S P และก็ M ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ส่องดูคุณทุกเวลา ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ส่องดูคุณทุกเวลา เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร หกไม้เท้า Queen of Cups ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานของคุณหรือว่าพลังงานทางด้านความรักนะคะ คุณต้องจากจากคนที่คุณรักคุณผูกพันมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง พ่อแม่ หรือว่าคนที่คุณใกล้ชิดผูกพันด้วยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามีความจำเป็นต้องห่างไกลกันหรือว่า อยู่ไกลกันนะคะ เก้าไม้เท้า สามถ้วย และ Strength นะคะ คุณจำเป็นต้องมีเหตุการณ์ให้ไกลกันหรือว่าห่างไกลกันนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกน้ำตาคลอเบ้าเมื่อคิดถึงเขาหรือว่า เมื่อที่จะ ห่างกันไปนะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับคุณนะคะ ดังนั้นคนที่คิดถึงคุณตอนนี้ก็คือคนในครอบครัวคนที่คุณจากลามาหรือว่าคนที่คุณห่างไกลมานะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณอาจต้องใช้ความเข้มแข็ง และเขาหรือเธอคนนั้นก็ต้องใช้ความเข้มแข็งเช่นเดียวกันที่จะต้องไกลกัน แต่รอวันใดวันหนึ่งที่จะกลับมาร่วมเฉลิมฉลองหรือว่าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ยามคิดถึงยามส่องกันยามมีโอกาสทุกเวลานะคะ อาจจะเป็นการส่องกันการมองกันการทักแชทกัน ด้วยความรู้สึกที่ว่าคิดถึงน้ำตาคลอตลอดเวลา แต่ว่า มีเหตุจำเป็นต้องให้มีความ ห่างไกลกัน หรือว่าต้องแยก ไกลกันสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ในอนาคตข้างหน้า คุณจะกลับมาได้ร่วมเฉลิมฉลองอีกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ใช้ความอดทน ขอให้ใช้ความแข็งแกร่ง ขอให้ใช้จิตใจที่เข้มแข็งที่คุณมีอยู่นะคะ เป็นพลังผลักดันให้คุณคิดบวก คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ และสิ่งนั้นจะย้อนกลับคืนเข้ามาหาคุณ ทำให้คุณมีโอกาสได้กลับไปร่วมเฉลิมฉลองกับครอบครัวหรือว่ากับคนที่คุณรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นก็ส่องดูคุณและคิดถึงคุณ ทุกช่วงเวลาทุกโอกาสถ้ามีเวลาก็จะส่องดูคุณความเป็นอยู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้างและคุณมีความสุขสบายเป็นอย่างไรเขาส่องคุณดูด้วยความรักด้วยความห่วงใยและด้วยความคิดถึงค่ะ เรามาฟังความรู้สึกความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะที่ต้องห่างไกลกันแต่ว่ามีความคิดถึงกันและเขาหรือเธอคนนั้นก็ส่องดูคุณด้วยความรักความห่วงใยและความคิดถึงนะคะเรามารับชมรับฟังกันนะคะ ได้ไพ่รูปเด็กดื้อนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นเด็กดื้อบ้างในบางครั้งนะคะแต่คนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณห่างไกลมานะคะเขายังคงคิดถึงคุณและรักคุณแบบที่คุณเป็นค่ะ ได้ไพ่รูปใบหน้าสองคนกำลังใกล้ชิดสนิทสนมกันนะคะความรู้สึก ของเขาหรือเธอคนนั้นหรือไม่ก็คุณเองนะคะอยากจะเห็นหน้าซึ่งกันและกันมีความคิดถึงกันอยากจะ ได้เจอกันมากกว่าการส่องกันหรือว่ามากกว่าการคุยกันนะคะ ได้ไพ่รูปค้อนกำลังจะทุบหัวใจนะคะบางครั้งการจากไกลกันด้วยความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจสถานะทางสังคมหรือว่าเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นหรือว่าคนในครอบครัวจะมีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งค่ะ ได้ไพ่รูปคนกำลังทำเสน่หามนตรานะคะความรู้สึกของคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นหรือว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะมีความรู้สึกผูกพันแน่นแฟ้นกันยากที่จะตัดขาดจากกันได้ค่ะ ได้ไพ่รูปคนกำลังอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะคะ ได้ไพ่รูปคนกำลังอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะคะเขาหรือเธอคนนั้นนะคะที่คิดถึงคุณส่องดูคุณทุกเวลานะคะอยากจะให้คุณมีความสุข สุขสดชื่นทุกๆวันในการเริ่มต้นของวันค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายเรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นเช่นไร และไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นรูปคนกำลังโปรยเงิน และยิ้มอย่างมีความสุขค่ะคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นหรือว่าคนในครอบครัวที่ห่างไกลกันและยังคงคิดถึงกันยังส่องดูคุณทุกเวลานะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันค่ะและชีวิตนั้นก็มีความสุขสบายและมีความ รื่นเริงบันเทิงใจนะคะเพียบพร้อมไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุขไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าทรัพย์สินค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากน้องชามกันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ น้องชามขึ้นสัญลักษณ์รูปช้าง รูปกามเทพนะคะ รูปปาโรมา แล้วก็รูปเครื่องหมายไม้กางเขนนะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่และส่องดูคุณทุกเวลานะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณไกลมาหรือว่าคุณห่างไกลมาด้วยความจำเป็นนะคะ จะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณผูกพันด้วยก็ได้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ยังคงคิดถึงคุณและรักคุณและมีความรู้สึกว่าอยากที่จะ ให้คุณกลับเข้ามาหาเขาหรือเธอคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ และ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นหรือไม่ก็ตัวคุณเองนะคะ มีความมั่นคง ที่จะมอบให้ซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีการเดินทางเข้ามาหากันภายในเร็วๆนี้นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดานางฟ้าหรือว่าจากเบื้องบนนะคะ จากจักรวาลจะช่วยคุ้มครองคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น หรือว่าคนในครอบครัวคนที่คุณผูกพันด้วยนะคะ ให้มีความสุข ให้มีความสมหวัง และให้มีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกุม ราศีธนู ราศีสิงห์ ราศีมังกร หรือว่าราศีมีนก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร L S G T N A U B E I และก็ R ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามสวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามหน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ส่องดูคุณทุกเวลา ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ส่องดูคุณทุกเวลา เรามาดูกันเลยนะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร หกถ้วย The Emperor คนที่ส่องดูคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือว่ามีสถานะที่มีคู่ที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองที่มีคู่อยู่แล้ว มีสถานะที่ชัดเจนอยู่แล้ว แต่มีโอกาสได้พบกับคนที่คุณเคยรู้จัก หรือว่าคุณที่เคยทิ้ง คุณเคยตัดสัมพันธ์มาแล้ว หวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ และความรู้สึกนั้นก็ยังผูกพันกัน ยังตัดกันไม่ขาด ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายจะห่างหายกันไป เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ เมื่อมีโอกาสได้เจอกันก็รู้สึกว่าความผูกพันนั้นมันเริ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการคิดถึงกัน มีการส่องกัน ถ้ามีโอกาสมีเวลาหรือว่ามีช่วงจังหวะที่ว่างอยู่ก็มีการคุยกัน มีการทักแชทกันนะคะ แต่ด้วยสถานะที่ต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้ว หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว ทำให้ความรู้สึกนั้นก็เป็นความรู้สึกที่มีความสุข แต่มีขอบเขตบางสิ่งบางอย่างมาขวางกั้นไว้นะคะ สามดาบ แปดถ้วย และเดอะมูนนะคะ ถึงแม้ว่าในจิตใจยังผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ แต่ก็เปรียบเสมือนมีความเจ็บปวดแฝงอยู่เล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ มีรูปดอกกุหลาบ แล้วก็มีรูปสีเลือดกำลังไหลลงมานะคะ คิดถึงกันคุยกันส่องกัน แต่มีเงาบางๆ หรือเส้นกั้นบางๆ ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้หรือว่าความคิดถึงกันในครั้งนี้นะคะ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เท่าไรนักนะคะ แต่เขากับคุณนะคะ ต่างก็มองตารู้ใจซึ่งกันและกันเห็นไหมคะ เขาหันกลับมามองกับคุณก็เปรียบเสมือนคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้มีโอกาสหันกลับมามองมาศึกษาดูใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นด้วยที่ว่าคุณกับเขายังมีความเหงาที่แฝงอยู่ลึกๆ มีความห่วงหาอาทรที่แฝงอยู่ในจิตใจนะคะ แต่ก็มีเหตุการณ์ทำให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกับเขาขอแค่พื้นที่เล็กๆในหัวใจที่จะสื่อสารกันคิดถึงซึ่งกันและกัน และเขาหรือเธอคนนั้นก็ส่องดูคุณทุกเวลาเพื่อให้พื้นที่เล็กๆในจิตใจของเขานะคะ มีความรู้สึกชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำคิดถึงอดีตที่คุณกับเขาได้มีความสุขร่วมกันค่ะเรามาฟังความรู้สึกในใจของคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่เขาหรือเธอคนนั้นยังคงคิดถึงคุณและส่องดูคุณทุกเวลานะคะ เรามารับชมรับฟังกันนะคะ ได้ไพ่คนขับรถแล้วก็มีคนกำลังโอบกอดอยู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ระหว่างเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ได้ไพ่รูปตำรวจกำลังล็อกล้อรถนะคะ ความคิดถึงที่คุณกับเขาหรือคนนั้นมีให้กันนะคะ แต่ยังมีขอบเขตเส้นใยขวางกั้นบางๆนะคะ มีความถูกผิด มีความ ตัดสินของข้อบทกฎหมายอยู่นะคะ ได้ไพ่รูปคนกำลังเคียงคู่แต่งกายในชุดแต่งงานนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นต่างมีสถานะครอบครัวที่เป็นคอมมิตเมนต์อยู่แล้วก็ได้ค่ะ ได้ไพ่รูปคนกำลังเล่นมายากลพ่นไฟอยู่นะคะ บางครั้งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะมีการ เล่นละครหรือว่าแสดงความรู้สึกกลบเกลื่อนเพื่อไม่ให้คนอื่นรับรู้ถึงความสัมพันธ์ความคิดถึงที่มีต่อกันและกันนะคะ ได้ไพ่รูปเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงกำลังนั่งใกล้ชิดกันนะคะ บางครั้งคุณก็อยากที่จะย้อนอดีตกลับไปให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ ได้ไพ่รูปแหวนแต่งงานนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะไม่ได้สวมแหวนแต่งงานให้กันและกันนะคะ แต่ความรู้สึกในใจของคุณกับเขานะคะ ก็มีแหวน แห่งความรักที่ซ่อนอยู่ภายในหัวใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเส้นใยบางๆขวางกั้นไว้ระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจนะคะ แต่ว่าความรักความโหยหาที่มีให้กันก็ยังมั่นคงไม่เสื่อมคลายค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากน้องชามกันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ น้องชามขึ้นสัญลักษณ์รูป infinity ตัวอักษร love รูปม้ากำลังวิ่ง รูปหมี ตัวอักษร G และรูปนกพิราบกำลังส่งข้อความนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้และส่องดูคุณทุกเวลานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือไม่ก็ตัวคุณเองก็ได้นะคะ มีความรู้สึกดีๆต่อกันมีความรู้สึกรักใคร่กันนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้นะคะ เป็นการส่องดูกันหรือว่า สื่อสารกันทางสื่อโซเชียลนะคะ ทางข้อความนะคะ การที่จะ take action จนมากเกินไปก็ไม่สามารถทำได้นะคะ แต่ความรู้สึกดีๆก็มีให้กันอย่างไม่รู้จบนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามี ตัว G ก็คือเกตประตูแห่งความถูกต้องเป็นเส้นใยบางๆขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นไว้นะคะ แต่ความรู้สึกที่คุณกับเขายังคิดถึงกันและส่องดูกันยังมีให้กันอย่างไม่รู้จบค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ มีคนรักมีคนคิดถึงเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นการเสริมสร้างกำลังใจเล็กๆให้กับคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิก หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร T I K S O A J E M H แล้วก็ดีค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ